มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แบงก์ชาติออก 3 นโยบายช่วยหนี้ที่จ่ายไม่ไหว สำหรับใครที่เป็นหนี้แล้วผิดชำระหนี้นะคะ ฟังทางนี้นะคะ ล่าสุดนางธัญนิตนิยมการ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน2ธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าธปท.มีการออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องการคิดดอกเบี้ยผิดชำระหนี้และก็การตัดชำระหนี้ เพื่อช่วยลดภาระหนี้แก่ประชาชนมีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน ดังนี้ค่ะ 1. การคิดดอกเบี้ยผิดชำระหนี้บนฐานของเงินต้น ที่ผิดนัดเท่านั้นนะคะ ไม่รวมส่วนของเงินต้นค่างวดในอนาคตที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระค่ะ ต่างจากของเดิมก็คือหากมีความผิดชำระหนี้เพียงงวดเดียว ผู้ให้บริการสามารถคิดดอกเบี้ยได้จากเงินต้นคงค้างทั้งหมดทำให้มูลค่าดอกเบี้ยผิดนัดสูงมากค่ะ 2. การกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดชำระหนี้นะคะ ที่อัตราดอกเบี้ยตามสัญญาบวกไม่เกิน 3% กล่าวก็คือถ้าอัตราดอกเบี้ยตามสัญญาก็คือ 8% นะคะ ผู้ให้บริการทางการเงินจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดชำระได้ไม่เกิน 11% โดยต้องคำนึงถึงประวัติการชำระหนี้ที่ผ่านมาด้วย จากเดิมมันจะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 15% 18% หรือ 22% ค่ะ 3. กำหนดลำดับการตัดชำระหนี้ โดยให้ตัดค่างวดที่ค้างชำระนานที่สุดเป็นลำดับแรกนะคะ เพื่อให้ลูกหนี้ทราบลำดับการตัดหนี้ที่ชำระชัดเจน และช่วยลดเงินต้นได้มากขึ้น สามารถอ่านรายละเอียดได้ที่นี่นะคะ ภาพจากธนาคารแห่งประเทศไทยสำหรับกฎดังกล่าวนั้นจะเริ่มบังคับใช้ได้ในวันที่ 1 เมษายน 2564 อย่างไรก็ดีการผิดชำระหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ 1 เมษายน 2564 นั้น ผู้ให้บริการทางการเงินสามารถนำหลักการตามประกาศฉบับใหม่มาใช้พิจารณายกเว้นหรือว่าผ่อนปลนดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ ให้แก่ลูกหนี้ตามสมควร ส่วนประเด็นการยกเว้นเรื่องลำดับการตัดหนี้จะเริ่มในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ซึ่งถือว่าแตกต่างจากนโยบายอื่นๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย และขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ